สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะแนะนำนะครับมือถือน่าซื้อสำหรับรุ่นที่อยู่ในเรทราคาประมาณ 5,000 บาทนะครับ รุ่นแรกก็คือตัว Samsung Galaxy A17 LTE ครับ รุ่นที่ 2 vivo Y21d ครับ รุ่นที่ 3 นะครับ Oppo A5 Pro 4G นะครับ แล้วก็รุ่นที่ 4 ครับ Redmi 15 4G นะครับผม ราคานะครับของ4รุ่นนี้นะครับ รุ่นแรกตัว Samsung นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 5,499 บาทนะครับ ได้เป็นรุ่น RAM 8 ความจุ 128 กิกนะครับ vivo นะครับรุ่นนี้นะครับราคาอยู่ที่ 4,999 นะครับเป็นรุ่น RAM 6 ความจุ 128 กิกนะครับ Oppo ครับราคาจะอยู่ที่ประมาณ 5,199 บาทนะครับได้เป็นรุ่น RAM 8 ความจุ 128 กิกครับแล้วก็ Redmi นะครับรุ่นนี้ราคาจะอยู่ที่ 4,999 นะครับแต่ว่ารุ่นนี้ได้ความจุเยอะสุดเลยนะครับเป็นรุ่น RAM 8 นะครับแล้วก็ความจุ 256 กิกนะครับผมสเปคนะครับของ4รุ่นนี้นะครับรุ่นที่ใส่หน้าจอมาดีสุดเลยนะครับให้มาดีก็คือเป็นของตัว Samsung นะครับเป็นจอ Super AMOLED นะครับความละเอียดเป็น Full HD Plus นะครับแล้วก็ Refresh Rate หน้าจอได้มา 90 Hz นะครับ vivo กับ Oppo นะครับ2รุ่นนี้ได้จอเหมือนกันนะครับเป็นจอ LCD เหมือนกันนะครับความละเอียด HD Plus นะครับแล้วก็ Refresh Rate เป็น 90 Hz เหมือนกันนะครับผมส่วนตัว Redmi 15 4G นะครับรุ่นนี้ก็ได้จอเป็น IPS LCD เหมือนกันนะครับแต่ว่าความละเอียดจอจะได้เป็น Full HD Plus นะครับแล้วก็ตาสัมผัสหน้าจอนะครับหรือว่าตัวค่า refresh rate นะครับ Redmi ได้มาดีสุดเลยนะครับได้เป็นจอ 144 Hz นะครับค่าความสว่างของตัวจอนะครับรุ่นที่ให้มาดีนะครับผมก็คือ vivo กับตัว Oppo นะครับได้จอสว่างสูงสุดอยู่ที่ 1,000 นิตนะครับสำหรับ Samsung นะครับได้มา 800 นิตนะครับแล้วก็ตัว Redmi จะได้มาที่ 850 นิตนะครับผมสำหรับตัวแบตเตอรี่นะครับของซีรุ่นนี้ครับรุ่นที่ได้แบตเยอะสุดเลยก็คือ Redmi 15 4G นะครับแบตความจุอยู่ที่ 7,000 มิลลิแอมป์นะครับรองรับชาร์จเร็ว 33 วัตต์ครับสำหรับตัว Samsung นะครับก็จะได้มา 5,000 มิลลิแอมป์นะครับรองรับชาร์จเร็ว 25 วัตต์นะครับ vivo ได้แบตมา 6,500 มิลลิแอมป์นะครับชาร์จเร็ว 44 วัตต์ครับแล้วก็ตัว Oppo นะครับแบตอยู่ที่ 5,800 มิลลิแอมป์นะครับรองรับชาร์จเร็ว 45 วัตต์ครับผมสำหรับรุ่นที่ได้ลำโพงคู่ 2 ตัวนะครับใน4รุ่นนี้ก็คือ vivo กับ Oppo นะครับ2รุ่นนี้ได้ลำโพง 2 ตัวนะครับแล้วก็มีฟังก์ชัน boost เสียงลำโพงให้ดังขึ้นด้วยนะครับมีมาให้ใช้งานนะครับสำหรับตัว Samsung กับตัว Redmi นะครับ2รุ่นนี้จะได้ลำโพงมาแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็เรื่องของชิปเซ็ตนะครับหรือว่าตัว CPU นะครับตัว Samsung รุ่นแรกนะครับใช้ชิปเป็นของตัว MediaTek Aero G99 นะครับ vivo ใช้เป็นของ Unisoc T7225 นะครับ Oppo จะใช้เป็นของ Snapdragon 6s 4G Gen 1 ครับแล้วก็ตัว Redmi 15 4G นะครับใช้ชิปของ Snapdragon 685 นะครับผม สำหรับในเรื่องของกล้องถ่ายรูปที่ได้มานะครับ ตัว Samsung รุ่นแรกรุ่นนี้จะได้กล้องมาดีนะครับ ได้กล้องหลังมา 3 เลนส์เลยนะครับ ก็คือเป็นกล้องหลัก 50 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็มีกล้องมุมกว้างมาด้วยกับกล้อง macro นะครับ กล้องหน้า Samsung จะเป็นกล้อง 13 ล้านพิกเซลนะครับ vivo นะครับได้กล้องหลัง 2 ตัวนะครับ กล้องหลัก 50 ล้านนะครับ แล้วก็กล้องหน้าอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลนะครับ ตัว Oppo กล้องหลัง 2 ตัวเหมือนกันนะครับ กล้องหลัก 50 ล้านนะครับ แล้วก็กล้องหน้าอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลครับ ส่วนตัว Redmi 15 4G นะครับ กล้องหลัง 2 ตัวนะครับ กล้องหลัก 50 ล้านนะครับ แล้วก็กล้องหน้าอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลครับ เรื่องการรองรับการถ่ายวิดีโอนะครับ ทุกรุ่นรองรับถ่ายได้เท่ากันนะครับ ก็คือถ่ายได้สูงสุดอยู่ที่ 1080p แบบ 30 เฟรมนะครับ แต่ว่าตัว Samsung นะครับ รุ่นเดียวในคลิปนี้นะครับ ที่จะมีกันสั่น OS นะครับผมมาให้ใช้งานในเรื่องของช่วยการถ่ายวิดีโอให้ดีขึ้นนะครับ มีมาให้ใช้งานนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นอื่นๆ จะไม่มีตัวกันสั่นมาให้นะครับผม สำหรับความจุนะครับ Samsung รุ่นแรกรุ่นนี้จะมีความจุแบบเดียวเลยนะครับ ก็คือรุ่น RAM 8 ความจุ 128 กิกนะครับ vivo รุ่นนี้จะมี 3 ความจุนะครับ รุ่นเริ่มต้นก็อยู่ที่ RAM 4 นะครับ ความจุ 128 นะครับ ตัว Oppo นะครับ รุ่นนี้มี 2 ความจุนะครับ รุ่น RAM 8 ความจุ 118 แล้วก็รุ่น RAM 8 ความจุ 256 กิกนะครับผม ตัว Redmi นะครับ ก็มี 2 ความจุเหมือนกันนะครับ รุ่น RAM 8 ความจุ 118 นะครับ และรุ่น RAM 8 ความจุ 256 กิกนะครับ สำหรับรุ่นที่ถาดใส่ซิมนะครับ สามารถใส่ได้ 3 ช่องนะครับ ก็คือเป็นของ vivo กับ Oppo นะครับ รุ่นนี้ใส่ได้ 2 ซิมนะครับ แล้วก็บวกกับ 1 SD card นะครับผม ส่วน Samsung กับ Redmi นะครับ ถาดใส่ซิมใส่ได้แค่ 2 ช่องนะครับ ก็คือเราต้องเลือกว่าจะใส่ 2 ซิมนะครับ หรือว่า 1 ซิม 1 SD card นะครับ เรื่องมาตรฐานการกันน้ำนะครับ ในสีรุ่นนี้รุ่นที่ให้มาดีสุดเลยก็คือตัว vivo กับ Oppo นะครับ ได้เป็น IP69 นะครับ ซึ่ง 2 รุ่นนี้นะครับ ป้องกันเรื่องมือถือจมน้ำได้นะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นอื่นๆนะครับ กันจมน้ำไม่ได้นะครับ จะกันได้แค่ละอองน้ำเท่านั้นนะครับผม ทุกรุ่นในคลิปนี้นะครับ ทั้ง 4 รุ่นจะไม่มีตัวช่องหูฟังที่เป็นแจ็ค 3.5 ไม่มีเหมือนกันทุกรุ่นนะครับ แล้วก็ทุกรุ่นจะรองรับเครือข่ายสัญญาณ 4G เหมือนกันนะครับผมทุกรุ่นเลย แล้วก็รองรับ Wi-Fi คลื่น 5.0 นะครับ เหมือนกันทุกรุ่นนะครับ สำหรับตัวของแถมในกล่องนะครับ ถ้าซื้อไปนะครับ ตัว Samsung รุ่นแรกรุ่นนี้กล่องจะมีแค่สายชาร์จนะครับ ที่แถมมาให้นะครับผม ส่วนรุ่นอื่นๆนะครับ vivo Oppo กับ Redmi นะครับ 3 รุ่นนี้ก็ของแถมมีครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวชาร์จนะครับผม สายชาร์จ เคสนะครับ ในกล่องมีมาให้ครบเลยนะครับผม สำหรับเรื่องจุดเด่นนะครับของแต่ละรุ่นนะครับ ก็สำหรับ Samsung รุ่นแรกนะครับ รุ่นนี้จุดเด่นหลักๆเลยก็คือได้หน้าจอดีนะ เป็นรุ่นที่จอสวยนะครับ เพราะว่าจอเป็น Super AMOLED นะครับ ถือว่าดีมากนะครับผม CPU แรงนะครับ รุ่นนี้แล้วก็ได้ RAM 8 ด้วยนะครับ การใช้งาน ใช้ได้ลื่นแน่นอนนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ Samsung รุ่นนี้ยังมีตัว Auto Blocker นะครับ มาให้ใช้งานด้วยนะครับ ตัวนี้ก็คือช่วยบล็อกลิงก์นะครับ หรือว่า SMS ของมิจฉาชีพเวลาที่ส่งมานะครับ ก็จะช่วยบล็อกให้ นะครับผมตัวนี้เป็นฟังก์ชันที่ดีเลยนะครับของ Samsung ที่เขามีตัวนี้มาให้นะครับผมสำหรับตัว vivo Y21D นะครับรุ่นนี้จุดเด่นหลักๆเลยก็คือเป็นเรื่องของมาตรฐานการกันน้ำนะครับเพราะว่าได้เป็น IP69 นะสามารถป้องกันได้ทั้งละอองน้ำนะครับแล้วก็ป้องกันมือถือจมน้ำได้นะครับผม แล้วก็รุ่นนี้ยังได้แบตมาเยอะด้วยนะครับ 6,500 มิลลิแอมป์นะครับชาร์จเร็ว 44 วัตต์นะครับถือว่าดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญได้เป็นลำโพงคู่นะครับ2ตัวด้วยนะครับถือว่าดีเลยนะครับผม ตัว Oppo นะครับรุ่นนี้จุดเด่นหลักๆเลยก็คือได้แรม8 กิกนะครับใช้งานได้ลื่นๆนะครับใช้งานได้ดีอย่างแน่นอนนะครับจอสว่างสูงสุดถึง 1,000 นิตนะครับแล้วก็แบต ก็เยอะนะครับรุ่นนี้อยู่ที่ 5,800 มิลลิแอมป์นะครับผมก็ถือว่าดีประมาณหนึ่งนะครับชาร์จเร็ว 45 วัตต์ด้วยแล้วก็ได้ลำโพงคู่เหมือนกันนะครับ ตัว Redmi 15 4G นะครับจุดเด่นหลักๆเลยก็คือได้แรมเยอะนะครับได้ความจุเยอะนะครับได้เยอะกว่ารุ่นอื่นๆนะครับสำหรับมือถือในเรทแค่ไม่เกิน 5,000 นะครับแล้วก็ที่สำคัญแบตเยอะสุดนะครับ 7,000 มิลลิแอมป์นะครับชาร์จเร็ว 33 วัตต์นะครับ ถ้าเทียบสเปคทั้งหมดกับราคานะครับผมถือว่าคุ้มมากนะครับสำหรับตัว Redmi รุ่นนี้นะครับผม สำหรับทุกรุ่นนะครับถ้าใครที่สนใจอยากจะสั่งซื้อรุ่นไหนนะครับทุกรุ่นก็สามารถซื้อได้จากลิงก์ตรงใต้คลิปได้เลยนะครับซึ่งทุกรุ่นเนี่ยผมแปะลิงก์ของร้านค้าไว้ให้นะครับผมเป็นลิงก์ที่มีความปลอดภัยนะครับเป็นร้านค้าที่มีความน่าเชื่อถือนะครับสามารถซื้อจาก ลิงก์ตรงคลิปได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีของรางวัลมาแจกด้วยนะครับสำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะครับก็จะเป็นไมค์ไฟตัวนี้นะครับเป็นไมค์ต่อคอมพิวเตอร์นะครับผมถ้าใครที่อยากจะได้นะครับ ก็สามารถทักแชทมาในเพจนี้ได้เลยนะครับสำหรับคนแรกที่ทักแชทมาว่า สนใจอยากได้ไมค์ไฟตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมส่งไปให้ฟรีเลยนะครับผมก็เข้าไปแชทในเพจนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวส่งไปให้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับทุกๆคนที่มารับชมนะครับคลิปนี้ถ้ามีข้อมูลตรงไหนที่ผิดพลาดไปหรือว่าข้อมูลตรงไหนที่ไม่ครบก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับผม คลิปหน้านะครับก็จะพยายามทำคลิป แนะนำมือถือรุ่นต่างๆ ให้กับทุกๆคนนะครับได้ดูกันอีกนะครับวันนี้ขอจบไปเท่านี้นะครับแล้วพบกันในคลิปหน้าครับสวัสดีขอบคุณครับ